เกกอรี่เธออยู่ไหนเนี่ยมาหาฉันแล้ว เพื่อนเธอตามหาเธออยู่เนอะ
ไปสารน
เกเกอรี่
อะไรอะ
มาได้แล้ว
มาแล้วกับชวบ
ตามฉันมาเอาล่ะตรงนี้มันปลอดภัยมากเลยเหรอ
นี่ปลอดภัยจริงเหรอเนี่ยโอ้ไม่เหลือเชื่อเลยน่าปลอดภัยมากเลยครับ
ไม่จะง่ายเบรก
เกเกอรี่เงียบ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 ตรงนี้เงียบเงียบ
เสียงอะไรเนี่ย
เอาล่ะเกเกอรี่ทุกอย่างมันต้องโอเคแต่ฉันจะเป็นคนปกป้องเธอเองเอาล่ะอันดับแรกเธอเปลี่ยนท่านั่งก่อน เอาล่ะจีนดีข้อดีขึ้นหน่อยอูนะ
อะไรนะเธอบ้าแล้ว
เธอเป็นบ้าอะไรของเธอเกเกอรี่ โอ้ไม่ละเธอหาฉันอยู่แล้วเอาละเกเกอรี่อยู่ด้านหลังฉันเอาไว้นะอยู่ด้านหลังไว้ฉันจะปกป้องเธอเอง
โยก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 มันอยู่ไหนเนี่ยโยกโยกต่อโยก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 
เออจบสักทีดู